สว,ส,สวัสดีพี่น้องมื่อนี่บ่ายจีวันจะพาเข้าป่าเนาะไปประเบิงประชมน้ากันเลยมันจีได้อย่างเนานะอาหาเก็บเพชรเก็บมากันนะก่อนน้ำเนาะพี่น้องเนาะมามประเบิงประชมน้ำกันเลยพี่น้องเห็ดอยา่างนี si Likewise, ่ยโอ้โหลายลายเพี่น้องไงนะเห็นเนี่ยนะเห็นหมดเลยเต็มหนึ่งเนี่ยบานสุรุสัตว์ราบอยู่เนี่ยบึ้งดูเนี่ยพี่น้องเลยลายลายเนาะมวยจักเพ็ดอย่างเนาะ จากเฮ็ดเบื่อเบื่อเบื่อนี่ยเบื่ากินเบื่อกินดอกพี่น้องเลยโอ้ยเห็ดอย่างเด้เนี่ยนาะพี่น้องเอ้ยลายจะใชได้พูดนะเต็มหนึ่งเนี่ยเนี่ยฮู้เบื่อเห็ดอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เต็มหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็พันหนึ่งอีกคะนี่จะเห็ดพี่น้องเลยโบหูโบหูกินเดยอันนี้ก็บดยนี่ยนึ่งดนนูนี่พี่น้องเอ้ยนี่ยพูดนะเต็มหนึ่งเนี่ย นี่อืนฮะแม่เมือดิเห็ดนี่ยอืมหูเห็ดเนี่ยนี่นี่นี่ตัวนี้ยังนั่นอยู่เลยนี่นี่นี่เต็มเลยนี่โอ้ยยังแม่ลายพี่น้องเลยพคนน่ะเห็ดอีกย่างเด้นี่เนาะกินได้บอกคนน่ะ เต็มเลยนี่น like ี like ú, réussi, ่นี่น่นน่คนะพี่น้องเอ้ยคน่ะเต็มเลยคน่ะอืมอืมเออแม่นเมื่อส์เ่ยคน่ะคน่ะคน่ะโอ้ลายลายลายเฮ็ดยางเห็นเนาะพี่น้องเลยอืมมีแต่เฮ็ดแบบเดียวกันนะพี่น้องเ้ยเต็มนลยะนี่ นี่นี่จากเห็ดอีย่างเนาะพี่น้องเนาะบักาเก็บแล้วเห็ดนี่เบื่อเาบ่ฮู้อืาแทหลายว่าโอปาในดงอือ ้ยกัน,นะนอา่มใหญ่อาบกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเอ้าขวดแช่ไปแสดพี่น้องเลย อันแร้บวดตั้งนี่พี่น้องเอ,อเ้ยเราต้องใส่ส่งมืออันเฉพาะได้พี่น้องเลยขั้นตอนเท้าเก็บก็ได้เพราะว่ามันเป็นน้ำพี่น้องเอ,อเ้ย ในกระเด็นเลยพอได้เก็บพอได้กินอยู่ได้ทีปภาเข้าป้าเมืองฝรั่งเป็นน่าได้อันเดียพี่น้องหน่วยบักไงเนี่แหม่มร้อนเลยเนี่พี่น้องเ้ยนี่เต็มเลยเนี่นี่นี่ยนี่ยนี่ย่างบุท่านนั่นเพิ่นตกลงมาเพิ่นบุท่านแตก้ทำเนี่พี่น้องเลยสิไขคให้เบิ่งเด้อนี่อันเดีย เราง่ายเลยพีน่น้องนี่ถาจะไปคั่วเนาะพี่น้องเนาะไปคั่วโอ้ยกินมันแท้ๆได้พี่น้องเว้ยนี่ได้ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยน่าเบิกไงนี่นี่เด็กพี่น้อง,องนี่ะ ตัวรีบามัก,กับเอาเนาะเอาแต่ตัวตึง đây đây này đây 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 ngoài bác nhiêu này mày mất là lên này mày nè mày mày nó mày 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 à mày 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 nhảy mày มาง่ายพี่น้องเอ้ยเด็กเซนี่ก็ดีโอเคเนาะหลักใจเข้าก็บมาแล้วเขาก็จะมาครัวกันเลยพี่น,น้องเด็วครัวเลย มาเด้อมากินน้ำกันเด้อมาบะไรก็จกินเพื่อนเนาะโอเค <c oughs> กินเพื่อนเด้อเซฟแซฟเด้กพี่น้องเลอ้อยู่บ้านเฮากัเจ้าขัวก็จะเอาดินทรายส่ล้มเนาะเพื่ให้มันหุ่มอันนี้เฮาบ่ามีดินทราย มันงเกือัวเอาไปทีละพี่น้องเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบวจูบคอล่าเพียงตันนี้เด้อเอาไว้กันเอาไว้พบก,กันนะฮะคลิปหน้าเนาะบายมาเด้อมกินนั้งกันเด้อ